สวัสดีครับ อยู่กับ kevinza gamer ครับ เดี๋ยวก็อยู่ในช่วงกูไม่มีคลิปจะลง v2 ครับ อัปเดตชีวิตกระต่ายครับ หลังจากอาทิตย์กว่าๆครับ หรือ2 อาทิตย์วะจำไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูน้อง ตัวใหญ่ขึ้นไหมล่ะ น่ารักด้วย เกาคางเลยด้วย เกาคางเลยด้วย น่ารักอะ นี่น่ารักน่ารัก เกาคางเลยด้วย เล่นได้ครับตัวนี้ ทำไมกล้องกูมันแปลกๆวะ ขออนุญาตเช็ดเลนครับ ช่างแม่งอะ น่ารักครับ แล้วก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ไปแล้วครับ